ไม่มีชาร์จ
อัพยูทูบด้วยนะ นี่คือทริปนะฮะทริปมาเที่ยว ประจวบนะครับแล้วก็ของแถมเราไปเชียร์ฟุตบอลที่ภูเก็ต อ่าใช่
แถมภูเก็ต
คนละสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็เด็กๆตายไปหนึ่งครับตายในหน้าที่ครับ หนึ่งคน นะฮะ
โดนระเบิด
โดนระเบิดนะ
วิ่งหนีเนี่ย
แล้วก็คาดว่าจะมีพวก ติดเชื้อทางแก้มก้นประมาณสิบห้าคน
คนครับหมดนะครับ
ซอกมืออีกเยอะเลยล่ะ
ซอกมือ
ดูดูดูมือด้วย กลัวหายกลัวของหาย เดี๋ยวเปิดให้
นะเป็นไข้จับไข่นะฮะ แว่นก็พังนะฮะดีใจแว่นแตกครับ
มองเห็นหรอวะ เอ้า เผื่อช่วยได้ตั้ม
หัวหาเปล่า
อยากมีส่วนร่วมศูนย์ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมาขึ้นรถกินยากินยา
อ้าวข้าวของใครอ่ะ ข้าวใครข้าวใคร
เข้ามาเข้ามารอบสองรอบสอง
เดี๋ยวมาอีก
ใครใครกินเสร็จขึ้นไปรอที่รถกินสั่งไปแล้ว เออแล้วใครใครกินเสร็จขึ้นไปรอที่รถก่อน แล้วรถที่สามเสร็จแล้ววิ่งขึ้นรถจะสตาร์ทรอ
เจ๊ขอขอบินทั้งหมดด้วยครับ
อาหารยังอาหารยังมาไม่ครบ
ให้ครบก่อนแล้วกันครับน้ำน้ำน้ำไม่หมด
เดี๋ยวครบ
เกมด้วยนะครับ
สั่งหรือยังบินไม่มีขอเอกพันธ์ก็ได้นะ
ไปใช่ไหม
โอ้โอ้ครึ่งกะโหลกพอเนี่ย
พี่สาวครับ
อะไรอ่ะครึ่งกะโหลก
ฮัลโหล
ไม่เห็นไม่เห็น
เอาไม่มีใครสานต่อเลยผมเขี่ยบอลให้แล้วเมื่อกี้เนี่ยอย่างน้อยก็รู้ว่ามาจากนครสวรรค์
นครสวรรค์มาไกลกว่าเรา
นครสวรรค์
นครสวรรค์เหรอจำได้มีโคราชอร่อยมาก
มาไกลกว่าเราใช่ไหม
มีโคราชหรือหมีโคราช
นครสวรรค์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 
เรดไลออน
เรดไลออน เรดไลออน
เอาใหม่อีกทีดิ
มาแล้วมาแล้ว
อีกทีหนึ่งอีกทีนึงอะไรอะไรสู้ๆนะ
นครสวรรค์
มาแล้วผัดกะเพราไง
กะเพราไว้
พี่กลัวน้อง
เอา
จานท้ายๆไม่น่ากินอ่ะ จานท้ายๆทำไม
ใครสั่งข้าวอยู่นี่นะครับผัดกะเพรา
ทำไมมันเยอะกว่าเดิม ต้องสั่งน้อยๆใช่ไหมอย่าสั่งเป็นสิบจานแบบเมื่อกี้
ใครสั่งผัดกะเพรา
ส่งก่อน ที่เราคนโคราชอะไรจะกินของคนอื่นไม่ได้
พี่จ่องเดี๋ยวเอารูปนี้ขึ้นเป็นรูปประจำตัวกันดีกว่า อ๋อสองคน
อ๋อ
มันยังขาดอยู่ปะล่ะ
ยังขาด
ไปเลยบินกำลังบิน ไปกันหน้า
เสื้อแดง
ตีนั่งนี่ไงตี นั่งตรงนี้ก็ได้ ฮะ พวกแก๊งหื่นทั้งหลายนะครับมัวแต่ส่องไม่รู้ส่องอะไรส่องอย่างนี้อย่างเดียว อ่า
นครสวรรค์เขามาเชียร์ตัวนะ
ไม่ใช่แล้ว
ตัวอย่าแพ้เขานะ เขารักตัวนะ
ขอเสียง
ขอเสียงให้นครสวรรค์หน่อย
อะไรของมันก็ไม่รู้ มีเพลงซูเปอร์แมนเพลงไก่ย่างเพลงส้มตำข้าวเหนียวด้วยนะ
ดูเจเขานะฮะเจเขาเล่นกับกล้องอยู่คนเดียวนะฮะ เหยียบแล้วก็มาถ่ายเหยียบแล้วก็มาถ่ายนะครับดูครับแล้วมีความสุขมากเลยครับกับกล้องเขาเนี่ย โอ้โหปลาหมึกเป็นตัว
เชียงคู่กัน
สุดยอดอ่ะ ทำไมผมไม่ได้เมื่อกี้อ่ะได้แต่ตัวไม่ได้หัวเลย ว้าว
จานมีแค่นี้
เอาข้าวคลุกกับไข่ใช่ป่ะแล้วก็ปลาหมึกใส่ซะหน่อย
แปะตัว
<laughs>
ทำเองที่บ้านก็ได้
เดี๋ยวไปกินที่บ้านดิ
มาทะเลอาหารทะเลนะโคตรแพง
ครับ ไม่ถ่ายรูปครับผมถ่ายวิดีโออยู่
จะไข่ฟิว
ผมถ่ายวิดีโออยู่
ไข่ฟิว
อืม
แดงฝั่งนี้
ถ่ายถ่ายทำไม
ท้ายนี่ได้ตาตาตา
ใช่ไหม ว้าวว้าว ไอ้หื่นหื่นกันจังเนี่ย หื่นกันจังเลยเนี่ย
แล้วจะลงวะเนี่ย
ลง คนไม่มีคู่ไม่รู้หรอก
ผีผี ผีทะเล
ฮะ ผีทะเลอ่ะอ่ะอ่ะไหนฮะผีทะเล นี่ใช่ไหมฮะ นี่ใช่ไหมฮะ สีเหลืองใช่ไหมฮะ ตัวนี้เลยใช่ไหมฮะ
แล้ว
ไม่ใช่ผมเนียนแล้วกันนะ ผมไม่เนียนแล้วกันนะ
เมื่อกี้ยืนแล้วหันไปทีไปขอถ่ายรูป
เดินเตะๆไปขายเขาบอกถ่ายรูปให้หน่อยครับพี่
ขอเหอะได้แบตหมด
ไว้ไหน